สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งมาติดตามนะครับ เออมื้อนี้นะครับผม วันที่ ห้าเดือน กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ ตรงกับวันศุกร์นะครับผมก็มีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับก็จะเป็นแนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับคลิปแรกนะครับเป็นรัฐบาลไทย ชุดเต็มนะครับชุดเต็มไม่แยกบนรวมนะครับชุดเต็มรวมนะครับบนล่างนะครับผม มีทั้งหมดแค่สิบ อ่านี่ชุดนี้นะครับมีแค่สิบชุดนะครับสิบหาง สิบหางด้วยกันนะครับผม เอาก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขกันนะครับผมก็มาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมเลขที่ออกนะพี่น้องเลขที่ออกห้าศูนย์สามข้างล่างเก้าแปดเก้านะครับ เอ่อมีคนถูกแน่วะครับผมมีคนโชคคนหมานแน่วะครับผมสำหรับแอดเองก็เดี่ยงนะครับก็คือ บอถึกนะครับผม เอ่อต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับผมครับ สูตรก็ผิดพลาดไปนะครับผม ซึ่งชุดเต็มงวดนี้นะครับชุดเต็มงวดนี้นะครับพี่น้อง ก็มีแค่สิบชุดนะครับมีแค่สิบชุดสิบหางนะครับผม ก็คิดว่าบ่น่าจะ ผิดหวังนะครับงวดนี้ สำหรับ เลขในตารางนะครับเลขในตารางเอ่อ งวดวันที่สิบหกนะครับก็วันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะครับ ห้าหกศูนย์สองเจ็ดเก้าแปดนะครับห้าหกศูนย์สองเจ็ดเก้าแปดนะครับผม อ่าเลขในตารางงวด ที่จะถึงเนี่ยนะครับคือวันที่สิบหกเนี่ยนะครับผม เลขที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับก็คือที่มิกดอกจันนะครับผมห้า หกสองเจ็ดเก้านะครับนี่ตัวคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผม นะพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดแชร์ออกไปเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ สำหรับท่านที่ ชอบแนวทางตัวเลขนะครับผมก็อย่าลืมกด ติดตามไว้นะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกนี่นะครับผมก็ มีสิบชุดนะครับ สองหก สองเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามหก สามเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ หกเจ็ดนะครับ ตัวที่แอด คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมก็มีสองหก สองเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ บนล่างนะครับผม อ่าข้างบนก็คิดว่าน่าจะเป็นสองหก สองเจ็ดนะครับหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับผมข้างล่างก็คือห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับแต่เน้นๆคือ ที่มักที่สุดนะครับที่แอดมักก็คือห้าเจ็ดนะครับ เนี่ยครับห้าเจ็ดมักที่สุดเลยครับผม ส่วนบนก็ ชอบที่สุดก็คือสองหกนะครับนี่ครับ ที่มักต้นตัวนะครับชอบต้นตัวนะครับผม สำหรับเลขในตารางชุดนี้นะครับผมคิดว่าว่าน่าจะพลาดนะครับคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมมีเข้าวินแน่มาแน่นอนหนึ่งคู่นะครับ การันตีได้นะครับ มาหนึ่งคู่ให้เห็นแน่นอนนะครับผม พี่น้องบ่มักที่แอดจับคู่ให้นะครับจับกันเองได้ในตารางได้นะครับผม จับได้ในตารางได้เลยนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับผมตัวที่เน้นเออตัวที่เด่นเด่นนะครับ วิ่งรูดนะครับวิ่งบนนะครับผมวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดนะครับ ต้องมีมาเห็นหนึ่งตัวแน่นอนนะครับหกกับเจ็ดนะครับผม มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ หกกับเจ็ด แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบนหรือล่างนะครับผม แต่ในขังต้นนี่แอดก็คิดว่าหกบนเจ็ดล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไก่ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขก็มีเข่ามีหลุดเด้อพี่น้อง งวดใดเข่าก็ดีใจน้ำครับงวดใดหลุดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี น้ำนะครับผม ตัวเลขก็บ่มีไผฮู้นะครับว่าสิออกตัวใดนะครับ แอดเองก็บ่ฮู้นะครับว่าสิออกตัวใดนะครับก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับผม เหตุไปตามสูตรคำนวณนะครับ แต่นำมาเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผมนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับ ถ้าสุดสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับโชคหมันร่ำรวยถูกหวยเหมือนกันนะครับขอให้โชคโชคมันหมันร่ำร่ำรวยทุกคนครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสน มีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงๆทุกท่านครับผม ท่านที่ชอบเดินทางนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับผม แต่สุดสุดท้ายนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ